สวัสดียามมื้อเช้าค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสิมาอัปเดตต้นกล้าที่เราเฮ็ดไป ว่ามันใหญ่ส่ำใดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะปลูกพืชอยู่ในเมืองหนาวอยู่ประเทศญี่ปุ่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือที่เรากล้าไปบางเดือนที่แล้วบัดนี้ อันนี้ดินพวกนี้ก็เราผสมดินก็มี ดินนี่ก็ผสมเองเด้อค่ะเด้อ มีแกบดำก็มีแกบแล้วก็มีดินแล้วก็มีขี้งัวเด้อค่ะเด้อ ดินปลูกที่เราผสมสูตรประจำของยายอ๋อย แล้วก็มีน้ำหมักชีวภาพ เอาผสมไว้เนาะค่ะเนาะ ในนี้ก็สิรกจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเรายังจัดระบบระเบียบยังบ่ได้นั่น อันนี้สิเป็นเฮ้าใหญ่เด้อค่ะเฮ้าปลูกเพาะประจำของยายอ๋อยล่ะ มันก็สิมีหลายเฮ้าอยู่แต่เฮ้านี้เฮาสิไว้แต่ปลูกกาต้นกาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นหอมที่เฮากาไว้วันอาทิตย์ที่แล้วก็ขึ้นเด้อค่ะเด้อนี่ ต้นหอมต้นใหญ่ๆหอมญี่ปุ่นเด้อค่ะเด้อหอมใส่เอ่อนั่นน่ะใส่หนาเบของญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเซโลรีที่มันเป็นกระถางเก่าเราถอนเบี้ยมันไปปลูกแล้ว มันก็เหลือเบี้ยที่น้อยๆแน่ๆมันใหญ่ขึ้นมาเด้อค่ะ อันนี้ก็หอมแขกเนาะค่ะเนาะต้นหอมแขกก็สิประมาณนี้ค่ะ นี่ก็สิเป็นต้นพวก อันคืนฉายที่เราถอนออกมาใส่กระถางไว้ให้ลูกค้าเด้อค่ะเด้อที่เพิ่นยกกระถางเป็นต้นๆแต่อันนี้เราห้องก็เลี้ยงมันมันอากาศมันหนาวอยู่ยังบ่งามเลยต้องงามๆซะเกินจั่งสิเอาส่งให้ลูกค้าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็หอมแดงคือกันค่ะ อาไก่ทามานิงิว่าซั่นอืม อันนี้ก็เราถอนออกไปบ้างแล้วเด้อค่ะเด้อถอนออกไปลงกระถางลงปลูกแล้ว ก็สิมีต้นหอมแบงนี่แหละค่ะ หอมแบงหอมแบงกาด้วยเมล็ดพันธุ์ก็สิใหญ่ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเราให้มันใหญ่กว่านี้เราจั่งแยกเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นพวกอ่าผักชีฝรั่งที่เราใส่กระถางที่เพิ่นยกกระถางที่เพิ่นยกเป็นอันกระป๋อกกระป๋อกเด้อค่ะเด้อเพิ่นยกเป็นกระถางไปก็สิมีนี่ซุมนี้ก็สิเป็นพวก อันนี้ก็เรากากะหล่ำไว้วันอาทิตย์ที่แล้วเกิดแล้วค่ะกะหล่ำกะหล่ำปลี อันนี้พริกจินดายังบ่ขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือบ้านเราก็เอิ้นหยังล่ะนี่ เลภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนว่าเลตัตสึเด้อค่ะเด้อเลตัตสึแต่ว่ามันสิเป็นอันบ้านเราก็เอิ้นว่าผักกาด ผักกาดอิหยังล่ะ สลัดแก้วติสลัดห่อแหมจ้าสลัดกรอบอิหยังนี่ล่ะ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ อันนั้นก็สิเป็นพวกผักชีฝรั่งที่ตามสั่งล่ะค่ะ ตามออเดอร์เราเฮ็ดไว้ให้เพิ่นเนาะบัดนี้เรามาสิพามาเบิ่งความคืบหน้าของที่เราเฮ็ดเป็นอันใส่ไอ้ผักขึ้นฉ่ายที่เรากาเมล็ดพันธุ์แล้วเราก็นี่ที่ฉันแยกให้เบิ่งตอนนะคะใหญ่แล้วเด้อค่ะ เด้อนี่พร้อมส่งแล้วเด้ออืม อันนี้มีอยู่ยี่สิบสี่ต้นยี่สิบสี่ต้นรวมกระถางรวมถาดก็สิ ประมาณสองเส้นหาเด้อค่ะสองพันห้าร้อยเยนของญี่ปุ่นนะคะ ต่อถาด ถาดหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณยี่สิบสี่ต้นนะคะยี่สิบสี่กระป๋อกยี่สิบสี่หลุม <laughs> จักสิบอกว่าจังไดเนาะพี่น้อง นี่แหละมีอยู่ยี่สิบสี่หลุมยี่สิบสี่ต้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ถางหนึ่งก็บ่แม่นต้นเดียวเด้ค่ะ ประมาณสองสามต้นนั่นแหละเพราะเราปลูกเพื่อมันตายนำอันนี้คือสามอาทิตย์ที่แล้วที่เราเฮ็ดเนาะค่ะเนาะประมาณสามอาทิตย์ค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนซุ่มต่อไปก็สิประมาณสองอาทิตย์ นี่ค่ะ ซุ่มสองอาทิตย์ ซุ่มนี่ก็ประมาณอันหนึ่งอาทิตย์นะคะ อันนี้สองอาทิตย์ พี่น้องอย่าลืมว่าอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันอากาศหนาวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเราต้องเปิดอันสโตฟให้เพิ่นเด้อค่ะ เห็นบ่ยามมื้อเช้าเปิดให้เพิ่นสายๆมาเราก็ปิดพอมันแดดออกเราก็ปิดเด้อค่ะ อันสโตฟน้ำมันใส่น้ำมันเปิดให้เพิ่นเด้อค่ะ อันนี้มันก็สิลดไล่กันลงไปสองอาทิตย์สามอาทิตย์มันก็สิใหญ่ตามรุ่นที่เราปลูกเนาะค่ะเนาะซุ่มใดปลูกก่อนเพิ่นก็สิใหญ่ก่อนซุ่มใดปลูกช้าก็สิใหญ่ช้าแล้วค่ะ ประมาณนี้แล้วบัดนี้ซุ่มนี้ที่เราสิเอาไปใส่เราอันนี้เรากาไว้อันนี้ก็คือ อันนี้เราสิปลูกลงสวนเราเองก็คือผักอ่าขึ้นฉ่ายคือกันค่ะ ที่เรากาใส่ต้นน้อยๆเอ้ยใส่กระป๋อกเด้อค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องงามบ่อยู่นี่มีประมาณสามร้อยกว่ากว่าหลุมค่ะสามร้อยกว่ากระถางที่เราปลูกไว้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็สิมีอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่ ที่เฮากาไว้กำลังขึ้นมาล้อมมาแหลม อันนี้เฮากาเบี้ยไว้เพื่อสำรองเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นกาบักพริกอัมพวาไว้เด้อค่ะเด้อยังบ่ทันได้เห็นขึ้นอยู่ บัดนี้หม้องนี้ก็สิเป็นผักโซนผักบุ้งเก่าเราที่ทำความสะอาดยังบ่แล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้มาฝั่งนี้เราก็กาเมล็ดพริกเมล็ดผักผักบุ้งบ้างแล้วก็ไอ้ถั่วลันเตาอ๋อถั่วลันเตาเกิดแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ถั่วลันเตาเกิดเป็นบางหลุมแล้วพี่น้อง เกิดมาล้อมมาแลมอืมมันหนาวคักคือหยังนี่พี่น้องมื้อนี้ประมาณเก้าองศาหนึ่งอยู่นี่เก้าหรือแปดองศาเด้อพี่น้อง หนาวคัก เบิ่งเนี่ยจักสิรอดหนาวบ่เด้อพี่น้องแต่ว่ารอดอยู่ล่ะแต่ว่ามันก็สิผลิต มันก็สิผลิใบออกมาเนาะเปลี่ยนใบ เบิ่งต้นมะละกออีฉันโอ้ยแต่เลือดต้นสาดเบิ่งหนาวหลายอืมฝั่งทางนี้ก็สิจั่งซี้ล่ะค่ะหน้าหนาวเนาะเฮาซ้ำต้นมะกรูดก็เขียวบ่เป็นหยังมะกรูดเฮาก็เอาใบออก เดี๋ยว มันบ่ตายดอกมะกรูดเพราะว่ามันทนหนาวอยู่ค่ะพี่น้อง มาพามาเบิ่งความคืบหน้าในเฮาของเฮาซื่อเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นกำลังแตกยอดใหม่เด้อค่ะ เด้อบักกูดนี่ แตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่ออกมาให้มาเบิ่งบักฮุงขนาดหนาวบ่ได้เพิ่นยังสิเป็นหมากให้อยู่เด้พี่น้องนะหมากน้อยๆโผล่ขึ้นมาสองสามหมากอยู่อยู่ในเฮาพอไว้เบิ่งใบเบิ่งนั่นมันซื่อๆดอก ปีกายได้ตำอยู่สิบกว่าหน่วย หนาวมากไปเมดบ่เหลือจักหน่วยพี่น้องเอ้ยในเฮาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสิบ่มีหยังหลายดอกอันนี้เฮาก็เตรียมกล้าเพื่อฤดูกาลต่อไปเนาะค่ะเนาะเดือนสี่นี่เฮาก็สิได้ลงปลูกเนาะเฮาก็เตรียมดินเตรียมหยัง อันนี้ก็คือต้นสะระแหน่ที่เฮาแช่น้ำไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวให้เขาออกรากแล้วเฮาก็ยกเข้าไปนั่น นี่ค่ะ ใส่กระถางไว้ผักบุ้งปีกายมันเพิ่นยังบ่ตาย <laughs> เดี๋ยวพี่ได้เฮ็ดกระถางให้เพิ่นใหม่แล้วล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งงามบ่พี่น้องค่ะ อันนี้หนึ่งอาทิตย์นะคะ เนี่ยหนึ่งอาทิตย์ ต้นคืนฉายหนึ่งอาทิตย์ก็สิประมาณนี้ค่ะหน้านี้ก็สิเป็นกาต้นคะน้าไว้ กาต้นผักบุ้งของก็เกิดบ่กี่ต้นค่ะ มันหนาวเนาะพี่น้องเอ้ยหนาวหลายญี่ปุ่นนี่ หนาวจนมือเย็นมือกรอบหมดอันนี้ก็สิต้นมะพริกนะคะกำลังขึ้น อันนี้ก็ผักแป้นบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้มะเขือเด้อค่ะเด้อมะเขือเปราะบ้านเฮากำลังขึ้นมะเขือเปราะ อืมบาดนี้ก็มาเป็นมักพริกกินดามักพริกกินดาขึ้นแล้วพี่น้องนี่ทางนี้ อันนี้ยังบ่ทันขึ้นห้องกากาที่หลังพริกจินดาพริกขี้หนูไทยนะคะ ขึ้นแล้วเด้อค่ะเด้อเกิดแล้ว อันนี้คือพริกขี้หนูไทยนะคะ กาคะน้าค่ะ อันนี้ก็คือพริกขี้หนูไทยคือกันค่ะหนาวหลายมันก็สิเป็นจั่งซี้แหล้วค่ะพี่น้อง มันยังบ่มีความเขียวอิหยังสักเท่าใดดอกเพราะมันหนาวค่ะพี่น้องเอ้ยก็มีหอมแดง หอมแดงก็งามสับลาบอยู่กำลังขึ้น นี่ล่ะพี่น้องงานแม่ใหญ่อ๋อยแต่ละมื้อยุ่งบ่ได้รับโทรศัพท์ก็สิอันนี้ล่ะค่ะค่ายากนำแนวมื้อนี้ล่ะ อันนี้พัสลีกำลังขึ้นคือกันค่ะ อันนี้ก็พริกจินดาคือกันค่ะ ซุปเปอร์ฮอตค่ะ จินดาแดงค่ะกำลังขึ้นพร้อมกันขึ้นแล้วบาดนี้ ต้นคะน้ากาไว้กำลังขึ้นค่ะ หลุดล็อตสอง อันนี้เป็นตะไคร้ที่เฮาแช่น้ำไว้กำลังแตกเด้อค่ะเด้อ เนี่ย เพราะว่าในนี้มันมันหนาวแม่จ้าปีกายฉันใส่ถาดดำแต่ปีนี้ฉันใส่กล่องโฟมเด้อค่ะกล่องโฟมรู้สึกสิขึ้นดีกว่า แล้วก็มันอุ่นเนาะกล่องโฟมน่ะ เอาไว้ในเฮาน่ะมันสิอุ่นแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้อ่า เวลาเฮากาของลงไปเฮานับวันเบิ่งเด้อค่ะ มันสิขึ้นเร็วกว่าเฮากาใส่อ่าไอ้ถาดดำไหมค่ะ เนี่ยแล้วเฮาก็เปิด เปิดความอุ่นให้เพิ่นเปิดสโตฟให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่มีแต่ลงทุนใส่เงินทั้งนั้นเด้อค่ะเด้อคันบ่มีทุนก็เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องค่ะอิหยังก็ได้มึงสะระแหน่ที่ฉันปักยอดไว้มื้อนั้นแตกแล้วนะคะ เป็นพุ่มแล้วพร้อมส่งให้เพิ่นและเด้อนี่24กระถางเพิ่นสั่งไว้ค่ะสะระแหน่ไทยหอบมาแต่ประเทศไทยพุ่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้นตะไคร้ที่เฮาปักแช่น้ำไว้เด้อค่ะเด้อปักแช่น้ำมันสิออกรากเร็วแล้วมันก็สิดีกว่าที่เฮาปักเดียวๆค่ะ มาฝั่งทางนี้มันก็สิจั่งซี้แหล้วค่ะ พี่น้อง จักหน่อยหน้าร้อนมันก็สิพึบขึ้นเราก็เอาปุ๋ยมาออยเพิ่นเด้อค่ะเด้อเห็นมันแตกขึ้นมาเอาปุ๋ยออยไว้ ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าพี่น้องค่ะ นี่ล่ะก็สิปลูกมาจอกมาแจกตามสไตล์ยายอ๋อยเด้อค่ะเด้อเกษตรพ่อกระเทินในญี่ปุ่นนี่ล่ะค่ะ อืม ปลูกพืชหน้าหนาวก็ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งความกว้างใหญ่ของเฮานี่เนาะค่ะเนาะนี่เฮากำลังเฮ็ดอีกอยู่ข้างนอกอยู่ เพิ่มเป็นหลายเฮาแล้วค่ะคอยเฮ็ดไปปีละเฮาสองเฮาเพราะมันเหล็กมันแพงไหมค่ะ ปีนี้เทิงเหล็กเทิงพลาสติกหยังแพงหมดคอยเฮ็ดไปเอา ทั้งสั้นก็บ่มีปัญญาเฮ็ดเด้อพี่น้องเฮ็ดไปปีละเล็กละน้อย คอยสร้างคอยแปลงไป ค่อยเฮ็ดค่อยเพียรไปนั่นล่ะพี่น้องมันก็บ่ได้หลวงได้หลายดอกพอได้อยู่ได้กินนั่นล่ะเด้อพี่น้องเอ้ยพอได้ค่าคนงานเนาะอืมส่ำนี้เนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็ติดตามเบิ่งแหน่เด้อค่ะชีวิตยายอ๋อยในญี่ปุ่นเป็นจั่งใดก็ได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ。